สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคลิปนี้มากับดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูประจำปักแรกเมษายนนะคะ 1-15 เมษายน ชาวราศีธนูนะคะสามารถดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ลองดูเรื่องราวก่อน ราศีธนูนะคะคือคนที่เกิดระหว่างที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับชาวราศีธนูทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เอาละเราจะมาเริ่มที่ความรักคนโสดก่อนนะคะ ช่วงที่2ถึงจะเป็นความรักของคนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุย คนโสดราศีธนูนะคะ ขอดูว่าตอนนี้นะคะ คุณเจออะไรอยู่ มี 6 ถ้วยด้วยนะคะ 6 ถ้วย Judgment นะดูเป็นช่วงเวลาของการที่ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์เก่า อุ้ยชัดเจน Wheel of Fortune เหมือนกับลึกๆเราอยากที่จะกลับไปพูดไปคุย อยากจะกลับไปหาคนเก่านะ อยากคุยนะ บางทีคุณอาจจะได้รับข่าวคราวจากเขานะ รู้สึกเหมือนกับว่านึกถึงขึ้นมาอีกนะ บางท่านอาจจะไม่ได้นึกถึงมาสักพักหนึ่ง แต่บางท่านอาจจะนึกถึงมาโดยตลอดนะคะ อยากพูดอยากคุย จริงๆแล้วตอนนี้ บางท่านอาจจะมีโอกาสได้คุยด้วยซ้ำนะคะ พอคุยกันอีกนะคะ ไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองนึกถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาอีกครั้ง ความรู้สึกดีๆนะคะทำให้มีปัญหาในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วล่ะนะคะ ชาวราศีธนูนะแต่คุณก็ไม่กล้าแสดงออกอะไรมากมายนัก อาจจะด้วยความที่เราเองเราก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งนะคะมีความไว้ตัวเนาะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าก็ไม่อยากแสดงออกนอกหน้านักนะมันเหมือนกับว่าจริงอยู่แหละในใจเราเรารู้สึกว่าเราอยากคุยถ้าได้คุยอีกก็คงจะดีนะได้ปรับความเข้าใจเผลอๆถ้าได้กลับไปคบกันอีกอ่ะก็จะดีซะด้วยซ้ำนะแต่เราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรมากมายนักนะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าระหว่างเรากับคนเก่าอ่ะมันก็ยังมีอุปสรรคมันมีปัญหานะคะที่เลิกลากันมาเนี่ยปัญหามันไม่ได้หายไปไหนนะปัญหาความไม่เข้าใจกันนะความขัดแย้งอะไรก็ยังอยู่นะคะจริงๆแล้วคิดว่าคุณเองคุณมีคนใหม่ๆเข้า มาแล้วด้วยซ้ำนะคะแต่มันอาจจะเร็วไปที่จะพัฒนาความสัมพันธ์คือมันเหมือนกับว่าบางทีพอคนใหม่เข้ามาคุยนะพอคุณโสดเนาะคนใหม่เข้ามาคุยนะอาจจะมีการแบบว่า บางทีคุณจะรู้สึกมองในแง่ลบไปนิดนึงเนาะบางทีเขาอาจจะรุกมากเกินไปนะแสดงออกชัดเจนเกินไปบุกตะลุยคุณเกินไปแล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะเร็วไปหรือเปล่านะคะทำไมไม่ค่อยพูดค่อยๆคุยกันนะคุณอยากที่จะดูให้แน่ชัดมากกว่านี้นะคะคือมันเหมือนกับว่าต่อให้ไม่มีคนเข้ามาคุณก็ไม่เดือดร้อนนะถึงแม้ว่าอารมณ์ความรู้สึกมันจะวนเวียนเรื่องราวเก่าๆแต่มองว่ามันไม่ได้วนเวียนในทิศทางที่เสียใจผิดหวังมันวนเวียนในทิศทางที่ว่า เรายังรู้สึกว่าเรามีความทรงจำที่ดีนะคะกับเรื่องราวเก่าๆนะก็เหมือนกับว่า เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไปพยายามหา กลับไปหาคนเก่าหรอกแต่ว่าเราก็ยังเริ่มใหม่ไม่ได้ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆแต่ถ้าเขาติดต่อกลับมานะไม่แน่ <laughs> นะคะคนโสดราศีธนูถ้าแฟนเก่าคุณติดต่อกลับมาละไม่แน่นะคะตอนนี้เหมือนกับว่าก็เล็งๆอยู่เนาะ มาดูกันหน่อยนะคะว่าปักแรกเมษายนนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหน7ดาบนะคะ7ดาบ8เหรียญเหมือนกับจะยังไม่ไปไหนเลยนะคะ7ไม้9เหรียญยังโสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ปักแรกเมษาก็ยังโสดนะคะยังคงวุ่นวายกับเรื่องราวของการทำมาหากินนะคะ คือคุณยังอยู่ในช่วงของการที่โอเคละชีวิตก็ไปเรื่อยๆนะคะในทิศทางข้างหน้าเพียงแต่ว่าไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าฉันอยู่คนเดียวฉันก็ได้อะนะคะก็มีความสุขตามอัตภาพนะทำมาหากินของเราไปนะมีเพื่อนมีสังคมนะมีงานทำมีเงินใช้เรื่องความรักจะเหนื่อยซะด้วยซ้ำนะคะจะเหนื่อยซะด้วยซ้ำแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ใหม่นะคะพัฒนาเร็วเกินไปนะคะคุณมีความหวาดระแวงอยู่ลึกๆ <laughs> หวาดระแวงอยู่ลึกคือคุณไม่ได้มั่นใจในคนที่เข้ามาคุยในขณะเดียวกันรู้สึกว่าความวุ่นวายใจของตัวเองความวุ่นวายใจหรือความนิ่งนะคะมันก็ยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรื่องราวเก่าๆก็ยังมีหลอนๆอยู่แล้วปักแรกเมษายนนะคะยังไม่เปิดใจกว้างพอนะคะยังไม่ได้รับคนใหม่เข้ามาแบบเต็มใจยังรู้สึกเหมือนกับว่า คืออยากที่จะอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะอยู่แบบคนที่แบบว่าขอฉันอยู่เฉยๆแบบว่าสบายๆใจมั่งได้ไหมนะคะ ดีขึ้นพอสมควรจากความเครียดความกดดันในเรื่องราวเก่าๆแต่มันยังมีแอบคิดอะค่ะมีความรู้สึกว่าชาวราศีธนูคนโสดนะคะ มีปัญหาในการเริ่มต้นใหม่มีปัญหาในการพิจารณาคนใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งละเราก็ยังไม่ได้ลืมคนเก่าซะทีเดียวประเด็นแรกนะคะยังนึกถึงอยู่เรื่อยๆนะคะสองอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ากลัวว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมนะมีความหวาดระแวงกลัวว่าเขาจะหลอกเราไหมเข้ามาเราไม่ได้รู้จักเขาดีนะคะแล้วก็ อาจจะด้วยความผิดหวังเก่าๆของเราที่เจอมาเราไม่อยากเจอซ้ำแล้วนะคะตอนนี้เหนื่อยเต็มทนรับไม่ไหวอีกแล้วนะถ้าสมมติว่าคุณไปเปิดใจรับใครเข้ามานะในช่วงปักแรกเมษายนอันนี้คือความรู้สึกของคุณเนาะที่มันมีแนวโน้มว่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นจะรู้สึกเหมือนกับว่าให้มันค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะคะ ตอนนี้ขออยู่คนเดียวนะคะแล้วก็พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าพยายามที่จะดึงเอาความมั่นอกมั่นใจของตัวเองมาก่อนคุณต้องการให้ตัวเองแข็งแรงกว่านี้นะคะ สรุปแล้วนะคะปัญหาหลักของคุณในปักแรกเมษายนคือลึกๆในใจเรายังเหมือนกับว่าเรายัง แอบรอ คนเก่า นะคะมันเหมือนยัง ยังตัดไม่ขาดนะคะเนาะ แอบรอแต่ว่ามองว่าคุณไม่ได้พยายามที่จะไปแสดงให้อีกฝ่ายเขารู้นะว่าเรายังรอเขาเรายัง อาจจะไปแอบส่องหรือไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่กล้าที่จะไปพูดไปคุยไม่กล้าที่จะไปทักเขาหรอกนะคะแต่เราไม่มั่นใจด้วย นะ ทั้งยังตัดคนเก่าไม่ขาดดียังแอบรอทั้งพอจะเริ่มต้นใหม่ก็ไม่กล้าอาจจะทั้งไม่มั่นใจในตัวเองจริงคุณควรจะมั่นใจในตัวเองได้เนาะมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความเป็นตัวตนของคุณนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่จริงๆมีพร้อมนะคะคำว่าความพร้อมเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปในแต่ละท่านนะคะเหมือนกับที่ว่าการงานดีการเงินเด่นนะคะ ไอ้เงินดีเงินเด่นเนี่ยของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปแต่จริงๆตัวคุณเองคุณสามารถที่จะมั่นอกมั่นใจในตัวเองแล้วก็ปรับแนวคิดสมัยนะคะแล้วก็พยายามที่จะเปิดใจกว้างแล้วก็รับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะมองไปถึงการเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าจะวนกลับไปในอดีตน่ะมันดูเหนื่อยแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นกับการกลับไปอดีตนะคะก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความมั่นอกมั่นใจน่า จะเป็นผลดีกับตัวเรามากกว่านะคะสำหรับคนโสดราศีธนูก็ให้กำลังใจกันแล้วก็แล้วกันนะคะปักแรกเมษายนนะคะวุ่นวายใจอยู่นะคะ ไม่สดชื่นเท่าไหร่เนาะ <laughs> เอาล่ะ มาดูในส่วนของคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะขอดูความสัมพันธ์ปัจจุบันหน่อย มีเด็กถือถ้วยมี9เหรียญนะคะมี The World มี5เหรียญนะคะมันเหมือนมีระยะห่างระหว่างคนสองคนอาจจะมีความไม่เข้าใจกันหรือความสัมพันธ์อาจจะมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองอะในตอนนี้นะคะเหมือนรอการตัดสินใจยังไงก็ไม่รู้นะคะมันมี5เหรียญ5เหรียญบ่งบอกถึง ในตอนนี้มันมีระยะห่างนะมันมีความไม่สบายใจนะคะมีปัญหาที่ทำให้ คุณอาจจะเป็นตัวคุณนะคะรู้สึกเหมือนว่าไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะมันบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจเท่าไหร่นะมีความผิดหวังอยู่ในนี้มีความเสียใจมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วประมาณนี้ไม่ไหวแล้ว นะคะอยากจะยอมแพ้ด้วยซ้ำนะแต่ใจก็ยังเหมือนกับว่าก็ยังรอที่จะคุยอะไรประมาณนี้ทีนี้ทั้ง9เหรียญทั้ง The World ไพ่ทั้ง2ใบต้องบอกว่าเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะไปแบบว่าใกล้ชิดสนิทสนมหรือแบบว่าเกี่ยวพันกับแฟนเรามากเป็นพิเศษมันเหมือนไม่ได้ผูกมัดกันมากเท่าไหร่นะความรู้สึกมันไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้นะมากมายแค่ไหนแต่ณปัจจุบัน เด็กถือถ้วยบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ดีต่อกันแต่มันไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะไพ่เด็กต้องบอกว่ามันมีอะไรที่ไม่แน่นอนอยู่ตรงนี้ สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ให้มากขึ้นนะคะ หรืออาจจะลดลงเหลือแค่คำว่าเพื่อนก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ต้องอยู่ที่คุณทั้งสองคนแล้วล่ะว่าระหว่างคุณสองคนอะไรคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ไปไกลกว่านี้นะคะ แล้วปัญหาอะไรที่ทำให้เหมือนกับว่าคุณไม่มั่นใจว่ามันจะไปต่อได้นะคะมีปัญหาอะไรที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้บ้างนะคะ Temperance อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ ระยะทางใครบางคนเดินทางอยู่บ่อยๆนะ เป็นรักทางไกลระหว่างคุณกับแฟนนะคะ ซึ่งอาจจะนานๆเจอกันทีนะคะทำให้อาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวง มีเรื่องของความรู้สึกเหมือนกับว่า มันจะไปต่อไม่ไหวนะใครบางคนโลเลลังเลแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า สองคนนะคะจะไปต่อกันได้หรือเปล่า มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวของคนทั้งสองคนนะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอกันยังไม่เต็มที่หรือเปล่า หรือความสัมพันธ์อาจจะเพิ่งเริ่มต้นไม่นาน แต่อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะให้มันไปอีก step หนึ่งแต่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อม ยังลังเลยังไม่แน่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ราชาไม้นะปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเกิดจาก ช่วงที่คบกันใหม่ๆ ช่วงจีบกันดูแบบว่าดูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี กระตือรือร้น กระตือรือร้น กระตือรือร้นที่จะจีบ กระตือรือร้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งดูว่าเรื่องงานจะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แฟนอาจจะไม่ค่อยเอาใจใส่นะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ ไม่ค่อยมีเวลาคุยนะคะ อาจจะทำให้เกิดเรื่องน้อยอกน้อยใจ แล้วมีปัญหางอนกันอยู่บ่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้ งอนน้อยอกน้อยใจ เพราะว่าแฟนไม่มีเวลาให้ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หกไม้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเรียบเรียบเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็ไปได้เรื่อยๆนะ เพียงแต่ว่ามันไปช้าแค่นั้นเอง บางคนอาจจะไม่พอใจในความช้าระดับนี้นะคะ คือมันเหมือนกับว่า เช่น บางทีคุณอาจจะคุยหรือคบกับคนคนนี้ประมาณ2 เดือนหรือ 3 เดือนสำหรับคุณคุณว่ามันควรจะไปอีก step ได้แล้ว แต่สำหรับแฟนคุณเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ก็ค่อยๆไปเนี่ยเขายังรู้สึกเหมือนกับว่าก็ไปได้เรื่อยๆนะคะเขายังโฟกัสในเรื่องของการงานนะเขายังมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะ แล้วก็นิสัยใจคอของเรายังต้องปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะนะยังต้องเรียนรู้นิสัยใจคอกันต่อไป คือบางทีมุมมองคนละมุมมองนะคะ อาจจะทำให้แบบว่า รู้สึกเหมือนกับไม่โอเคสักเท่าไหร่สำหรับบางท่านนะคะ The High Priestess นะคะเป็นความลังเลใจ มีความลังเลสูงมากในหน้าไพ่ทั้ง Temperance ทั้ง The High Priestess บ่งบอกถึงความไม่แน่นอน ลังเลสับสนนะคะ หรือบางทีก็อยู่ในช่วงที่ ความสัมพันธ์มันนิ่งนิ่งแล้วก็รอดูว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะเหงาไหมเหงาแน่นอนนะรู้สึกเหมือนความสัมพันธ์มันเหงามันไม่มีความสุขมันไม่มีความแน่นอน อาจจะเดาใจแฟนไม่ได้ว่าเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะแต่ต้องบอกว่าปัญหาของชาวราศีธนูแต่ละท่านแตกต่างกันไปนะคะแตกต่างกันไปในรายละเอียดความหนักเบาแตกต่างกันด้วยนะคะแต่โดยรวมอารมณ์ความรู้สึกมันจะประมาณเนี้ยประมาณแบบว่าความสัมพันธ์ไม่เป็นอย่างที่คิดละตอนนี้นะคะต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เอาล่ะมาดูในส่วนของความรู้สึกกันค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะคะได้ The Chariot Strength นะคะสี่ไม้จริงๆคุณเป็นคนที่มั่นคงมากนะคะกับความสัมพันธ์พยายามต่อสู้พยายามอดทนนะคะอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้อย่างที่บอกนะคะคือมันมีเรื่องของระยะทางนะคะระยะทางระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติหรือคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาอยู่คนละประเทศอยู่คนละจังหวัดอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมีราศีธนูนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะคะแล้วก็กรกฎหรืออาจจะเป็นต่างชาติได้นะคะราศีสิงห์คุณมั่นคงมากและพยายามอดทนสุดๆเลยนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ในความสัมพันธ์นะคะไม่เหลือบากกว่าแรงหรือว่า ถ้าแฟนคุณไม่บอกว่าเธอไปจากชีวิตฉันเถอะคุณก็คงจะไม่ไปง่ายๆอ่ะ <laughs> คือมั่นอกมั่นใจมากว่าคือเราเลือกแล้วคนคนนี้แหละคือคนที่เรารักและคนที่เราจะ คือต่อให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับเขาแตกต่างกันเยอะไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรืออะไรก็ตามแต่นะคะหรือแตกต่างในเรื่องอื่นๆคุณรู้สึกว่าคุณต้องปรับเยอะแต่คุณก็ยินดีนะยินดีที่จะปรับแล้วก็อดทนด้วยนะคะเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็เหมือนกับว่าก็ความรู้สึกเรา มันแน่นหนาถาวรมั่นคงเนาะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขา สี่ถ้วยค่ะ3ดาบนะคะ2ดาบนะเขาลังเลนะคะเขาลังเลเขาไม่แน่ใจแล้วก็มันเหมือนกับมีเบื่อเบื่อมีเหนื่อยเหนื่อยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะคะ บางทีระหว่างคุณสองคนไอ้ความแตกต่างของคุณสองคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันหรือความไม่เข้ากันของคนสองคนที่มันเป็นปัญหาจุกจิกแบบมีมาอยู่เรื่อยๆซึ่งต้องบอกว่าแฟนคุณหนึ่งละเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาลังเลที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ลังเลที่จะไปต่อแล้วตอนนี้เขาขอเวลาคิดด้วยนะคะเขาต้องการพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะหรือเขาต้องการแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า นะคะ ซึ่งคุณเองคุณอาจจะรู้คุณจริงๆคุณสองคนอาจจะคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้ในหน้าไพ่มันมี6ไม้แล้วตอนนี้มี judgment บ่งบอกถึงบางทีอาจจะได้ข้อสรุปในระดับหนึ่งแล้วระหว่างคุณสองคนซึ่งข้อสรุปอะมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอ นะคะก็เลยอาจจะมีปัญหาว่า บางทีมันต้องคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งไหมนะคะเพื่อดูว่าจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายอย่างไรนะคะคุณเองรู้สึกว่าคุณน่าจะมีคำตอบแล้ว แต่แฟนคุณยังไม่มีนะคะแฟนคุณยังไม่มีเขากำลังพิจารณานะเขารู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญอยากจะบอกว่า justice กับ judgment เนี่ยเขาจะตัดสินใจช้าหน่อย เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะคะคือบางทีถ้าสมมุติว่า สามารถที่จะ ไปต่อได้ก็อาจจะไปต่อนะแต่ว่า มันต้องเป็นเหตุเป็นผลมากๆเลยอะต้องไปแล้วดีอะนะคะแต่มีแนวโน้มว่ามันจะช้านะคะคิดว่าเขาจะตัดสินใจช้าใช่จริงๆด้วยมี7เหรียญ มันเหมือนกับ เขาต้องการเวลาค่อนข้างมากเขาอยากให้ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าๆเขาจะได้มีเวลาพิจารณาว่าถ้าเขาตัดสินใจว่าเขาคบกับคุณต่อไปนะคะมันจะดีมากน้อยแค่ไหน มันคุ้มกับความทุ่มเทของเขาไหมคุ้มกับที่จะต้องอดทนจะต้องมาปรับตัวโน่นนี่นั่นหรือเปล่าประมาณเนี้ยมันเหมือนกับคนสองคนมีความอดทนและมีความมุ่งมั่นที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้วในเดือนปักแรกเมษายนนะคะจะเป็นอย่างไรเก็บไพ่ก่อนก็ได้ ปักแรกเมษายนนะคะ8เหรียญค่อนข้างนิ่งนะคะ8เหรียญเป็นไพ่ที่นิ่งๆแต่ว่าเหมือนยังอยู่อะค่ะ <laughs> ยังไม่ไปไหนนะคะ1ดาบ The Emperor แล้วก็อัศวินไม้นะคะคุณสองคนนะคะยังคงต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะต่างทำมาหากินทำงานมาเป็นหลักนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะพูดจะคุยมีความรู้สึกว่าจะยังไม่ได้คุยค่ะยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เคลียร์ยังคงนิ่งๆไปแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าปัญหามันยังอยู่นะเรื่องราวคาใจก็ยังอยู่ยังไม่ได้เคลียร์นะคะปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งหรือสิ่งที่คุยกันล่าสุดแล้วมันไม่ลงตัว มันก็ยังไม่ลงตัวเหมือนเดิมแต่ก็ไม่หนีไปไหนนะคะมันเหมือนกับว่า คุณทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างที่แบบว่า <laughs> ไม่กล้าที่จะตัดใครบางคนออกไปไม่กล้าเลิกนะคะทั้งสองคนนั่นแหละนะแล้วก็มันอาจจะบ่งบอกถึงว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะยังมีความพยายามที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะยังคงมีระยะห่างใครบางคนยังคงไม่ได้อยู่กับที่กับทางนะคะอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้เดินทางอยู่ตลอดนะคะเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวมานี่ไม่ได้อยู่กับที่แล้วก็งานเยอะด้วยนะคะต้องบอกว่าจังหวะในปักแรกเมษายนไม่เหมาะสำหรับการที่จะพูดคุยไม่เหมาะสำหรับการจะมาปรับความเข้าใจ นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะต้องแช่ปัญหาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆดูไว้ไปว่า จะรอจังหวะไหนดีคือต้องได้รอไปก่อนนะคะยังไงต้องคุยนะคะหนึ่งดาบ The Magician ไม่คุยไม่ได้ มันเป็นไพ่ของการที่ว่าปัญหาจะแก้ได้ด้วยการคุยด้วยการสื่อสารด้วยการเจรจานะคะมันถึงจะแก้ปัญหาได้นะคะไม่ต้องคิดหรอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่คุยล่ะนะเราจะไปเลยไม่ได้หรอกเพราะมันมี7ไม้มันมี8เหรียญ ต่อให้คุณเหนื่อยต่อให้คุณรู้สึกว่าระหว่างคุณกับคนที่มันเหนื่อยจังเลย มันอุปสรรคมันดูเยอะ มันดูเหมือนมันจะไปไม่รอดประมาณเนี้ยแต่มันเหมือนลึกๆมันจะ มีความอดทนอยู่ตรงนั้นนะคะชาวราศีธนู มันอาจจะเป็นวันๆก็ได้ นะคะมันเหมือนกับมันก็ยังมีความพยายามจะสู้ความพยายามจะอดทนอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้อง อดทนนะเนาะ นะคะ ด้วยหน้าไพ่บ่งบอกถึงความพยายามที่จะแก้ปัญหาอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่ายังไม่มีเวลานะและต้องรอจังหวะดีๆก่อนแล้วก็รอจังหวะดีๆที่จะคุยด้วยคือบางทีมันเหมือนกับเราอยากคุยแล้วนะคะเราอยากคุยแต่แฟนเราไม่ว่างนะบางทีแฟนเราอาจจะอยากจะคุยแต่ด้วยความเป็นตัวของเขานะอาจจะด้วยเป็นคนที่งานเยอะหรือความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยอยู่แล้วนะคะการจะพูดจะคุยกันได้จะมาปรับความเข้าใจอะไรกันต้องเป็นเรานะคะต้องเป็นเราที่จะเป็นฝ่ายติดต่อหรืออะไรไปก่อนประมาณเนี้ยอันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะคะหาวิธีนะคะไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลแหละยังไงก็ต้องคุยด้วยเพราะไม่งั้นมันก็ไม่สบายใจนะคะทีนี้ขออนุญาตเปิดไพ่แนะนำหน่อยนะคะ มีราชาถ้วยนะคะ2ไม้1ถ้วยความรู้สึกดีที่มีต่อกันน่ะนะคะมันจะทำให้คุณ2คนยังตัดกันไม่ขาดในตอนนี้ต่อให้มันไม่ชัดเจนนะคะแต่ความรู้สึกดียังมีให้กันจริงๆนะต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันนะคะไม่ว่าคุณ2คนจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อาจจะต้องได้รอก่อนนะคะดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องระหว่างเนี้ยนะคะระหว่างที่มันยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าจะปล่อยไปเรื่อยๆตามยถากรรมอะค่ะ นะคะ ถามว่ามีวิธีแก้ปัญหาระหว่างคุณสองคนไม่มีหรอกนะคะก็ <laughs> แต่มันก็เหมือนทนกันไปอะ สองไม้นะอยากจะบอกว่าสองไม้เป็นไพ่ของที่บ่งบอกถึงการที่แบบว่าจะต้องตัดสินใจนะคะมันเหมือนกับว่า ถ้าจะถามว่า แล้วมีแนวโน้มจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไหมบางท่านอาจจะถอดใจก็ได้นะคะบางท่านอาจจะถอดใจถ้ามันนานเกินไปมันนานแล้วมันนิ่งจนเกินไปซึ่งตัวคุณเองคุณจะรู้ได้จากท่าทีของแฟนคุณนะคะจากท่าทีของแฟนคุณซึ่ง จริงๆก็ จริงๆไม่ได้ขาดการติดต่อกันนะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าก็ยังได้ติดต่อกันอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนเดิมนะคะมันไม่ได้เหมือนเดิมมันจะมีความเป็นเพื่อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะยังมีระยะห่างบางท่านอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ซึ่งต้องบอกว่าคุณต้องพิจารณาว่าคุณจะรอเขาต่อไปไหมนะคะหรือคุณจะก้าวต่อไปข้างหน้าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ 1ถ้วย2ไม้หรือแม้กระทั่งราชาถ้วยที่ขึ้นมามันอาจจะบ่งบอกถึงว่า ชาวราศีธนูบางท่านนะคะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่าช่วงที่คุณห่างๆกับแฟนคุณเนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่ๆไหม หรือมีคนพยายามจะมาพูดมาคุยคนในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่เคยคุยกันมาก่อนแล้วเขารู้ว่าคุณมีปัญหาเขาก็มาปลอบใจนะคะมาปลอบใจมาพูดมาคุยนะคะลองพิจารณาดูว่าเอ๊ะหรือเราจะเลือกทางนั้นดีหรือเราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ดีอะไรประมาณเนี้ย เนาะลองพิจารณาดูมองให้ไกลนะคะอย่ามองแค่ว่าแบบว่าวันพรุ่งนี้มะรืนอะไรอย่างเงี้ย เรามองแค่นี้ไม่ได้แล้วเอาความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ถามว่าคุณรีบร้อนไหมไม่รีบหรอกนะคะไม่รีบเราก็อยู่แบบนี้ไปได้เรื่อยๆแหละนะคะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจมากเท่าไหร่มีกังวลบ้างมีเครียดบ้างนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าก็รับมือได้ค่อนข้างดีนะคะอย่าลืมว่าขอแนะนำว่าลองพิจารณาดูถ้ามีคนเข้ามาคุยเราจะเริ่มต้นใหม่ดีไหมนะคะหรือว่าจะรอจนกว่าจะมีจังหวะที่จะได้พูดได้คุยกับแฟนคุณก่อนนะคะเพื่อที่จะดูว่ามันจะไหวหรือเปล่านะคะในความสัมพันธ์โอกาสจะปรับความเข้าใจกันก็มีนะคะเพียงแต่ว่าต้องหาวิธีหน่อยเพราะว่าเวลาอาจจะไม่ตรงกันหรือว่าบางทีช่วงที่เราอยากคุยเขาก็ไม่พร้อมคุยประมาณนั้นนะคะก็ให้กำลังใจชาวราศีธนูค่ะยังคงอยู่ในจุดที่เหมือนกับไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะก็ยังต้องอดทนกันต่อไปหน่อยแล้วก็พิจารณาดีๆนะคะเอาละเป็นกำลังใจให้นะคะโอกาสหน้านะคะปักหลังเมษายนมาเช็คดวงความรักกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ